ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญ รุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้านะครับเก่าญี่ปุ่นสองคันนะครับตัวนี้จะเป็น แอล วัน สิบแปด แรงนะครับ พวงมาลัยธรรมดาระบบหางเมนด้นธรรมดานะครับตัวนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ครับ สวยๆเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แอล วัน สองหนึ่งห้า พวงมาลัยธรรมดาระบบหางเมนด้นธรรมดานะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมสาโรจน์ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ชัดเจนเรื่องอะไรถอดกาบ้านเก่าญี่ปุ่นและชัดเจนเรื่องราคาปลีกและราคาส่งนะครับสินค้าของผมยังมีเยอะนะครับนี่ครับ ชุดอุปกรณ์โรตารี่เก่าญี่ปุ่นก็มีนะครับพวก แอล สามสี่ศูนย์แปด สามหกศูนย์แปด อยู่โกดังหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ หรือท่านใดที่สนใจ อยากจะตัดไปขายนะครับก็มีราคาพิเศษครับแต่ก็มีจำนวนที่ว่าสองคันขึ้นนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผม Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับขอบพระคุณครับ